เมื่อมนุษย์คิดว่าสิ่งต่าง ๆ มีโอกาสจะหายไป ก็จะให้ความสำคัญกับทุกสิ่ง เช่น เมื่อน้ำที่ตุนไว้จำนวนมากกำลังจะหมด เราจะควบคุมปริมาณน้ำที่ดื่มให้น้อยที่สุดและใช้เท่าที่จำเป็น นอกจากนี้มนุษย์ยังให้ความสำคัญกับของที่ได้มาอย่างยากลำบากด้วย ความรู้สึกต้องการของที่มีโอกาสหมดลงมากที่สุดจะแรงกล้า ปรากฏการณ์สินค้าขาดตลาดจึงเกิดขึ้นหลังจากเกิดภัยพิบัติเสมอ